สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัด ทับทันโคกสวายนะผู้ชม เวลาตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาแบบมืดๆกันเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาส่องตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหน หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเราด้วยนะครับพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชม มองไปเห็นเลขห้านะครับท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ เลขห้ากับเลขอะไรอีก
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เนี่ยแหละใช่เลขสี่ไหมเนี่ย เนี่ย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 
ไหนสีอยู่ไหน
เนี่ย เนี่ย
ยายชี้ดูสิยาย
เนี่ยตรงนี้เห็นไหมเห็นเหมือนกันไหมนี่ เนี่ย เห็นไหม
ยายก็มองไม่เห็นแล้ว
ใช่เลขสี่ไหม
อืมครับเอา
เนี่ย เนี่ย เลขสี่นั่นน่ะ เลขอะไร ไหน
ตัวนี้ป่ะ
ใช่ใช่พี่ว่าเป็นเลขสี่ไหม
อืม
เนาะ
มันเลขสี่
เหมือนเลขสี่อ่ะ
ยายเห็นเลขอะไรยาย
ยายก็มองไม่เห็นเนาะเห็นเออมาแล้วก็มอง
อืม ข้างหน้ามันมันไม่ชัดเจนมันเหมือนห้าสี่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยแหละ
มันเลขสี่ในใจแล้ว
มองไปเหมือนห้าสี่หรือเก้าสี่
เอ๊ะ ใช่เหมือน นั่นแหละใช่
ไม่ห้าสี่ก็เก้าสี่เหมือนเหมือนเลขเก้ามันตีลังกาเนาะ
แต่ แต่สีนี่ชัดเจนเลยเนาะ แต่สีนี่ชัดเจนเลยเนาะอืม
อืม สี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะจะชี้ให้ดู
เนี่ยชัดเจนเลยใช่
นี่สี่ตรงนี้ อืม ตาเห็นเลขอะไร
ยิงแล้วเลยใช่ไหม
เหมือนห้าเก้าสี่เนาะ
เนาะแต่ห้าน่ะเหมือนหาใช่แต่แต่ตัวกลางน่ะเหมือนจะเก้าเหมือนจะห้าเหมือนกัน
เนี่ยอันนี้เลขห้านะนี่ อันเนี้ย ห้าเก้าสี่นั่นแหละถ้าดูไม่ผิดนะ ไม่ห้าเก้าสี่ก็ห้าแปดสี่
เอาแฟนช่องช่วยกันมอง
ยายเห็นตัวไหนเอาดูซิยาย
เนี่ยแหละ เด็ดเด็ดเลย ยายบอกไม่เห็น
ยายไม่เห็นนะ
อืม เห็นเราสองคน นั่นหายจ้อยทำไมอ่ะ หายไปไหนแล้วอ่ะ
ไหนตัวเลขอยู่ไหน
นู้
เอาลองรูปดูซิ
อ๋อ
เออตัวเลข
เอาเอาแป้งอีก
เอาเอายายลองรูปดูซิ
โอ้เนี่ย
ตาเห็นไหม
โอ้ รูปนานๆรูปนานๆรูปนาน
ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะผู้ชม
เออ
หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชม
เนี่ย เป็นเลขอะไรทีนี้ แต่สียังคงอยู่เนอะ
สี่เก้า
เนาะแต่สียังคงอยู่ใช่
นี่นี่ อันนี้สี่อันนี้เก้า เห็นไหมยายเนี่ยดูในหน้าโทรศัพท์ อันนี้สี่อันนี้เก้านะนี่ เนี่ยเลขเก้าตัวนี้นี่เลขสี่คือตัวนี้ ใช่ไหม แต่ตามสายตาก็ว่าน่าจะใช่สี่เก้านั่นแหละ เนี่ยเลขสี่คือตัวนี้ เลขเก้าคือตัวนี้ สี่เก้าเก้าสี่นะผู้ชมเนาะที่มองเห็นที่ทางแอดมินมองเห็นนะผู้ชม จะมองเห็นเป็นตัวเลขสี่เก้าเก้าสี่นะผู้ชม ลองส่องไปด้วยกันนะผู้ชมเนาะถ้าใครมองเห็นแตกต่างจากแอดมินก็คอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้แล้วแหละสี่เก้าเก้าสี่นั่นแหละที่มองเห็น เห็นเหมือนกันไหม
เห็นเหมือนกันแหละ เรียบร้อยละ
เก้าเจ็บ
สี่เก้าเก้าสี่แหละถ้ามองไปอย่างนี้นะ
แล้วก็เจ็บผม
เดี๋ยวเอาไฟมาส่องดูซิทำไมมันเห็นตัวเลขอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา
มองเก็บศูนย์
เดี๋ยวนะ
เห็นไหม ไหน
สี่เก้าอีกตัวหนึ่งโอ้มองไม่ค่อยชัด
ชัดไหม
อีกตัวหนึ่งมันเหมือนเลขห้าเนาะ มันห้าสี่เก้าอ่ะ น่าจะใช่ห้าสี่เก้านะ ห้านั่นแหละตัวหน้าจะเป็นห้าตัวกลางเป็นเลขสี่ตัวหลังเป็นเลขเก้าเนี่ยที่ดูในนี้นะ
ดูในโทรศัพท์
เฮ้ย เห็นหน้าคนอะ
ฮะ เห็นหน้าคน
เห็นหน้าคน
ไหน
เนี่ยอ้อขนลุกหมดเลยอ่ะ
อุ้ย
ท่านผู้ชม <laughs> เห็นหน้าคนมีตาแล้วก็มีจมูกมีปาก สาธุลูกไม่ได้มารบกวนนะเจ้าแม่นะ ว่าขนลุกหมดเลยดู
โอ้
ขนลุกจริงๆนะนี่
อยู่ตรงไหนหน้าคน
ลุกจริงๆพอ
ไหน อยู่ตรงไหนหน้าคนชี้สิ
เออ เห็นหน้าคนหน้าคนหายไปแล้ว
นู่ เอา
หน้าคนหายไปแล้ว
โอ้สาธุสาธุสาธุ ลูกหลานไม่ได้มารบกวนเด้อ
สาธุลูกหลานไม่ได้มารบกวนนะ
เออ มาขอโชคขอลาภ
อือก็ขนลุกดูสิขนลุกหมดเลยก็เห็นหน้าคนจริงๆเนาะเมื่อกี้น่ะ
สาธุ ถอยทับ ป้าพี่
<laughs> คลิปนี้ก็คงจะตัดจบไปแค่นี้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะเมื่อสักครู่นี้ทางแอดมินก็มองเห็นหน้ารูปหน้าคนนะครับท่านผู้ชมเอาเห็นหน้าคนอีกแล้ว
ไหน
นั่นน่ะ
อาจจะดูด้วย
นั่นน่ะ เนี่ยปากนี่ตานี่ตานี่ เห็นไหม
ถอยทับค่ะ ถอยทับ
สำหรับคลิปนี้เราคงจะตัดจบไปแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะสาธุเจ้าแม่ตะเคียนเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับ ขออนุญาตถ่ายทำเป็นวิดีโอนะแม่นะสำหรับคลิปนี้เราคงจะตัดจบไปแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย